ห้าอันดับราศีดวงดีจะรวยส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง ดวงชะตาโค้งสุดท้ายของปี กลุ่มราศีดวงจะรวยส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงมาแรงด้านการเงินและโชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าอันดับราศีดวงดีจะรวยส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ดวงโชคลาภโดดเด่น โอกาสได้เงินมาแบบฟุกๆ ไม่คาดฝัน จะมีข่าวดีเข้ามา จากตึงๆมา การเงินจะคลี่คลายไปในทางที่ดี และยังมีข่าวดีเรื่องการทำงานด้วย ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ข่าวดี ถ้านับราศีที่มีดวงดาวการเงินมากองรวมกันได้เยอะที่สุด คือราศีตุล ทั้งรายได้ โชคลาภ นอกจากราหูออกไปแล้ว ยังมีดาวพฤหัสส่องสว่าง จะมีข่าวดี เรื่องการเซ็นสัญญา ร่วมหุ้นลงทุน เจรจาซื้อขาย ส่งผลการเงิน ได้รับส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น มีข่าวดี ได้จับเงินก้อนโตช่วงปลายปีนี้ มีโชคลาภมาให้ลุ้น ได้เงินก้อน และโชคลาภ และข่าวดี ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันย์ โดดเด่นการเงิน ราหูย้ายเข้า บางตำราบอกว่าเป็นดวงดาวโชคลาภก้อนโต ปลายปีนี้โอกาสได้อะไรมาแบบฟุกๆ ถูกรางวัล มีข่าวดี เรื่องการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว บวกข่าวดี รายได้ประจำ มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีมากขึ้น เตือนเรื่องสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุให้มาก ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ ดวงมาแรงแซงโค้งช่วงปลายปีนี้เลย ข่าวดี ราศีเด่นเรื่องโชคลาภ เสี่ยงไม่ต้องฟังใครมาก โชคลาภอยู่กับตัวตรงๆ รางสังหรณ์แม่นยำ สิ่งรอบๆตัว รถยนต์ บ้าน อาจทำให้เกิดโชคลาภที่ดี ปัญหาเป็นราศีดวงแรง จะแรงดีไม่ห่วง แต่แรงไม่ดี เตือนเรื่องทุกขลาภ ช่วงโค้งสุดท้ายมีโชคลาภได้เงินทอง อย่าลืมแบ่งเงินไปบริจาคทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญโรงพยาบาล จะส่งผลดี แก้เคล็ด เตือนเรื่องสุขภาพ ตรวจสอบยานพาหนะให้ดี เรื่องชีวิตส่วนตัววุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ